ยหาอาจินถิ่นเคยเนา เพียรบุญสาสมบุญสร้างดังดวงเก่า ปู่ย่าเฝ้าคุ้มครองเจ้าทุกก้าวเดิน เจอทุกสุข
สวัสดีค่ะ ทิพย์นาคาพารวยนะคะ เดี๋ยววันนี้ ทิพย์นาคาจะพามาชมสถานที่สร้างองค์ปู่ศรีเงินนาคราชนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวัน วางศิลาฤกษ์ ขององค์ปู่ศรีเงินนาคราชนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ แอดต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เซียนขาและก็ช่องโจพารวยมากๆเลยนะคะ ที่แบ่งปันรูปภาพและก็วิดีโอสวยๆในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ พอดีว่าแอดก็มา ท้ายๆเพื่อนเลยเนาะ ช่องอื่นก็ได้ถ่ายทำถ่ายทอดไปให้ท่านผู้ชมได้ชมหมดแล้วเนาะ สำหรับแอดนะคะ พอดีว่าติดภารกิจนะคะ ก็เลยไม่ได้มาร่วมงานด้วย เอาไว้งานหน้านะคะ แอดจะมาร่วมงานกับท่านอาจารย์เซียนขาแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครดูจบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิพย์นาคาพารวยด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะ ฝาก ไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ แอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยเลยนะคะ อยู่ที่บ้านแอดจะหาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขของอาจารย์เซียนขานะคะ มาฝากท่านผู้ชมเลยเนาะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ท่านอาจารย์จัดงานได้แบบว่า ดูดูสถานที่นะคะ แอดพูดถึงนะขนลุกเลยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ มีนางรำนะคะ แล้วก็พอดีว่าแอดปิดเสียงนะคะ แอดกลัวว่าจะ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะคะ แอดก็เลยปิดเสียงดนตรีนะคะเนาะ สำหรับตัวเลขของอาจารย์นะคะ ตัวเลขของอาจารย์เซียนขาก็จะมี สองหกเจ็ด เจ็ดสองห้า เจ็ดสี่ และก็หนึ่งเก้านะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอเอาไว้ดูเอาไว้ลุ้นได้นะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ครั้งแรกเนาะ อาจจะเอ๊ะช่องนี้นะ ให้ตัวเลขเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถจดเอาไว้ลุ้นได้นะคะ ตัวเลขที่แอดเอามาฝากนะคะใครดูจบคลิปนะคะมีโชคแน่นอนนะคะไม่พลาดงวดที่แล้วนะคะหกศูนย์เก้าแตกสามตัวแล้วก็แตกสองตัวบนสองตัวล่างนะคะของอาจารย์เซียนขา ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมนะคะที่มีโชคเนาะส่วนใครที่ผิดหวังเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะแอดเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ นำเสนอเนาะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะลองวิจารณ์ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าตัวเลขก็ เอามาฝากในคลิปนี้นะคะก็มีแค่สี่ชุดเองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสนับสนุนรัฐบาลของเราเนาะตัวเลขที่แอดให้ในคลิปนี้นะคะก็เป็นตัวเลขของอาจารย์เซียนขานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ต้อง อ่า ขอบคุณช่องโจพารวยนะคะที่แบ่งปันคลิปวิดีโอสวยๆนะคะให้กับทิพย์นาคาพารวยนะคะสำหรับ นางรำนะคะนางรำได้สวยงามมากบางทีแอดอาจจะพูดเร็วหรือพูดผิดแอดต้องขออภัยและก็ขอโทษด้วยนะคะทิพย์นาคาพารวยขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะหมานๆนะคะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ